นำฝากล่อง เอ สี่ มาหุ้มกระดาษสีให้เรียบร้อยนะคะ นำรังไข่วัดกับฝา เอ สี่ ที่เตรียมไว้นะคะ ให้มีขนาดเท่ากัน หลังจากนั้นก็ตัดส่วนที่เกินออกนะคะ เราจะตัดรังไข่ทั้งหมดสองรังนะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอก ข้าจะให้พวกเจ้าทุกคนตายไปกับ
พอเราตัดรังไข่เสร็จแล้วนะคะ เรานำรังไข่มาใส่ในฝากล่อง เอ สี่ นะคะ ใส่แล้วเราจะนำปืนกาวนะคะ มายิงสกัดไว้นะคะ และนำรังไข่อันที่สองมาวางไว้ทับด้านบนรังไข่รังแรกค่ะ หลังจากเรานำรังไข่มาประกบซ้อนกันทั้งสองรังเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ ในการยึดติดรังไข่ทั้งสองรังไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดออกจากกันนะคะ สามารถทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะลำดับต่อไปนะคะ เราจะนำไม้บรรทัดนะคะ มาขีดบริเวณปุ่มของรังไข่นะคะ เสร็จแล้วเรานำคัตเตอร์มากรีดรังไข่ให้เป็นรูๆนะคะเรากรีดเรียบร้อยแล้วเราจะได้เหมือนตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะ ต่อไปนะคะเราจะนำฝาขวดน้ำมากรีดให้เป็นช่องๆให้ตรงกับรังไข่ที่เรากรีดไว้นะคะ สาเหตุที่เรากรีดฝาขวดน้ำอีกนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานำผลงานนักเรียน ใส่นะคะ มันจะทำให้คงทนนะคะ ไม่ให้ รังไข่ขาดง่ายนะคะ พอเรากรีดฝา ขวดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำกาว ร้อนนะคะมา ทานะคะให้แล้วนำฝาขวดน้ำนะคะไปติดให้ตรงกับ รูรังไข่นะคะ ที่เราได้ตัดเตรียมไว้นะคะ พอเราติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำ รูปภาพต่างๆนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาติดตกแต่ง รังไข่นะคะของเรานะคะทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ที่ตั้งผลโชว์ผลงานนักเรียนด้วยฝากล่อง เอ สี่ และรังไข่